ล่าเรื่องเล่าชุดลึกลับแดนเหนือวันนี้ขอเสนอเรื่องราวสุดหลอนของ คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ คำว่าคุ้มก็หมายถึงบ้านดังนั้นคำว่าคุ้มเจ้าหลวงก็คือบ้านของเจ้าหลวงซึ่งได้สร้างขึ้นมาเป็นเวลานานมากแล้ว และผู้ที่อาศัยอยู่ในคุ้มแห่งนี้เป็นคนสุดท้ายก็คือเจ้าพิริยะเทพวงศ์เจ้าปกครองนครแพร่องค์ที่ 22 นั่นเอง ต่อมาได้มีชนกลุ่มน้อยพม่าหรือไทยใหญ่ซึ่งตั้งตัวเป็นกบฏเงี้ยวเข้ามาปล้นเมืองแพร่สาเหตุที่นำกำลังเข้ามาและสามารถปล้นเมืองได้นั้นก็เป็นเพราะว่าคนกลุ่มนี้แฝงตัวเข้ามาทำงานกับบริษัทที่รับสัมปทานตัดไม้ทำให้มีการซ่องสุมกำลังได้มากจากนั้นก็รวมตัวกันออกปล้นสะดมยึดเมืองจนทำให้เจ้าเมืองต้องหนีไปอยู่ที่หลวงพระบาง ต่อมาพ่อหลวงรัชกาลที่ 5 ได้ทรงส่งนายเจิมแสงชูโตหรือพระยาสุรศักดิ์มนตรีเข้ามาปราบปรามโดยใช้คุ้มหลวงแห่งนี้เป็นกองบัญชาการในการปราบปรามกบฏทั้งหมด คนไหนที่กระทำผิดก็จับขังไว้ที่ใต้ถุนคุ้มซึ่งก็มี นักโทษที่ถูกจับได้เป็นทั้งชาวพื้นเมืองและชาวไทยใหญ่ บ้างก็ตายอยู่ใต้ถุนคุ้มนั้นทำให้ดวงวิญญาณไม่ไปไหนก็สิงสถิตอยู่ที่ใต้คุ้มนั่นแหละ ต่อมาก็มีการนั่งทางในเพื่อติดต่อกับดวงวิญญาณเหล่านั้นจึงได้ทราบว่าพวกเขาอยากจะไปผุดไปเกิดและถ้าหากทำได้เช่นนั้นก็จะทำให้เมืองแพร่มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้จัดสร้างบ้านจำลองที่เหมือนกับคุ้มขึ้นมาสองหลังก็คือคุ้มเจ้าหลวงหลังหนึ่งและบ้านของข้าทาสบริวารอีกหลังหนึ่งโดยได้นำเอาดวงวิญญาณของเจ้านายที่อาศัยอยู่ในคุ้มและวิญญาณที่อาศัยอยู่บริเวณใต้ถุนคุ้มออกไปทั้งหมด และต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนสถานที่ดังกล่าวให้กลายมาเป็นจวนผู้ว่าแต่ทว่าก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับผู้ว่าหลายๆคนที่ได้เข้ามาพักอาศัยอยู่ซึ่งต้องเจอกับความเฮี้ยนถูกหลอกหลอนกันจนอยู่ไม่ได้จวบจนกระทั่งมีการสร้างจวนผู้ว่าหลังใหม่ขึ้นมานั่นแหละเหตุการณ์สยองขวัญเหล่านั้นจึงได้จางหายไป เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นดังนี้ แลเอ่ย